เอาแล้วเนาะ
ไปมาเจ้าล่ะ
ไว้ไว้เจ้าหรอ ผมมีไผ่ นี่นั่งก่อน
ไอ้ยา
ต้มยำหมู
ต้มยำครับผม
ยำเชฟเชฟสุดหล่อครับภูกามยาวเออ
สุดรอเนาะ
เออก๋วยเตี๋ยวชุดหล่อ
สุดรอ
ใจน้ำเล็กแห้ง แล้วก็เส้นหมี่สาม
ตรงนี้ยังไม่ได้ผมเดี๋ยวแต่แต่มัน มันมาตะกี้
ร้านนี้ต้องหินอ่อนเด้อสองถ้วยแล้วเด้อ ใหญ่น้ำหนึ่งมีน้ำสอง ใส่ถุงเลยเจ้าล่ะ ลาใส่เล็กหมูปิ้ง ต้มยำนี่ต้องสิบสองเจ้า เจ้า แม่เส้นละแม่ใส่เส้น มีหนึ่งเล็กสอง เดี๋ยว ราคาด่าเนี่ยด่าได้เปรียบเอาเอาเอา มีเหลืองลูกชิ้นหมูสด ค่ะ อันนี้อันนี้ใส่หมูสองถุงหางตาดอกได้หรือยังเออเรียบร้อยลาเก็บตังค์หน่อย
ใหญ่นี่
ใหญ่มีแห้งกว่าน้ำลูกใหญ่นะ
เออ นั่นเนี่ย
เส้นเล็กของถ้วยเส้นหมี่ถ้วยแม่ใช้เลย
นี่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วก็
ได้เลย
เราชนะ
มีคนพูดแต่ <laughs> บ่อยค่ะบ่อย
พี่ แล้วก็รู้สึกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติก็อร่อยถูกปากนะคะ
เป็นลูกค้าประจำเลย
ค่ะค่ะบ่อยลูกค้าประจำ
ส่วนมากที่นิยมนี่จะนิยมรับประทานประเภทไหนครับก๋วยเตี๋ยว
อ๋อน้ำใส
น้ำใส
เป็นน้ำใสเป็น พ่อกับแม่นี่ทานเป็นเนื้อ ที่นี่เป็นหมูจ้ะ
งานครอบครัวนะครับ
จ้ะ
อืมโอเคครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวภูกามยาวครับอยู่ที่ตำบลท่าวังทองหน้าค่ายขุนเชียงธรรมิกราชอ่า เปิดขายตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นอ่าถ้า หากว่ามา สนใจก็มาได้ครับมากินได้ ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งไปถึงสี่โมง มีก๋วยเตี๋ยว เด็ดๆก็คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสดก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเปื่อยก๋วยเตี๋ยวเคียงในก๋วยเตี๋ยวลูกจิ้นนะมีเส้นมี มีขาวมีเหลืองนะเส้นเล็กเส้นใหญ่ นะอร่อยที่สุด ของเมืองพะเยาเซินมาเลยขายมานี่ได้อยู่ ห้าสิบกว่าปี นะ
เริ่มขายมาตั้งแต่กี่บาท
เริ่มขายตั้งแต่ถ้วยละหนึ่งบาท
สาม
ถ้วยละหนึ่งบาทมามาจนถึงมาเดียวนี่ก็ ถ้วยละห้าสิบบาท สิบบาท ตลอดเลยประมาณอ่ารวดคนใดสนใจ จะเหมาไปออกงานที่ไหนงานบุญงานบวชงานอะไรก็ได้ครับมาเชิญเชิญมาติดต่อได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวภูกามยาวหมายเลข ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด สาม สามได้ทุกเวลา